บ้านญาติเนี่ยน้ำท่วมมิดเลยเอกสารสำคัญพวกประกันโฉนดเนี่ยเสียหายหมดเลย จะทำยังไงได้บ้างเพราะบางทีน้ำมันมาไม่ตั้งตัวบางคนอันเชื่อว่าหลายท่านขนขึ้นชั้น2งวดนี้คือขึ้นชั้น2ก็มันก็ตามขึ้นมาหลายคนต้องขึ้นหลังคาบ้านดังนั้นของในบ้านมันไปหมดเลย
พวกเอกสารพวกนี้ครับเอกสารที่สำคัญเนี่ยครับอาจจะมีพวกกรมธรรม์ประกันภัยกรมธรรม์ประกันชีวิตถูกไหมครับซึ่งหลายคนถ้าเป็นพวกเอกสารพวกกรมธรรม์พวกนี้ครับหลายคนอาจจะกังวลใจแล้วก็เอกสารหายงั้นเดี๋ยวกรมธรรม์จะหายไปเลยหรือเปล่าอันนี้อาจจะเป็นความเข้าใจผิดหนึ่งสบายใจได้ครับว่าไอ้เจ้าตัวเอกสารพวกนี้ครับถ้าหายมันไม่ได้แปลว่าความคุ้มครองทั้งหมดมันหายไป
อืม
ความคุ้มครองยังอยู่ครับไม่ต้องกังวลใจว่าไม่มีกรมธรรม์แล้วจะเคลมไม่ได้อันนี้เป็นความเข้าใจผิดเพราะทางคปภ.ทางสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจการประกันภัยเนี่ยครับเขาจะมีระเบียบชัดเจนเพื่อคุ้มครองผู้บริโภคเลยว่าบริษัทประกันภัยทุกแห่งเนี่ยครับเขาจะต้องมีฐานข้อมูลของลูกค้าในระบบคอมพิวเตอร์เพราะฉะนั้นเราก็ไปติดต่อไปแจ้งชื่อนามสกุลแล้วก็เลขบัตรประชาชนอย่างนี้ครับก็สามารถตรวจสอบความคุ้มครองได้ทันที
ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม Wealth Me Up กันไว้ด้วยนะคะ